5 เหตุผลนะคะที่คุณควรเลือกทำศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลีค่ะ ในประเทศเกาหลีนั้นมีโรงพยาบาลศัลยกรรมเยอะมากแล้วก็มีแพทย์ศัลยกรรมเยอะมากนะคะมีแพทย์ที่จบศัลยกรรมเยอะกว่าประเทศไทยและประเทศอื่นเยอะมากเพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมหลักของเขาเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือโครงหน้า โครงหน้าไม่มีชาติใดในโลกเทียบเท่าโครงหน้าที่นี่เก่งมาก ถ้าคุณจะทำศัลยกรรมกระดูกโครงหน้าแล้วก็จำไว้ว่าโครงหน้าเราจะทำได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตนะคะเพราะว่าตัดแล้วตัดเลยซ่อมไม่ได้นะคะ ทุกคน ดังนั้นคือต้องเลือกหมอที่เก่งที่สุดและเกาหลีณปัจจุบันนี้นะคะ คือประเทศที่มีคุณหมอศัลยแพทย์เกี่ยวกับโครงกระดูกที่เจ๋งที่สุดเลยค่ะ ไม่มี side effect หลังจากทำแล้วก็โครงหน้าจะออกมาเป็นธรรมชาติละมุนไม่แหลม ใช้น็อตที่แบบเป็นรุ่นใหม่ ไม่มีการใช้น็อตรุ่นเก่าโหนกไม่เว้าไม่แหว่งไม่หายไปตรงนี้ไม่ขรุขระไม่เป็นคลื่น อันนี้พูดในเรื่องของคุณหมอที่เก่งเท่านั้นเพราะอย่าลืมว่าในประเทศเกาหลีก็มีคุณหมอที่ไม่เก่งเยอะ แต่เขาก็มีคุณหมอเก่งที่เยอะมากๆที่มีความโดดเด่นนะคะ ดังนั้นโครงหน้าคุณต้องเลือกทำที่ประเทศเกาหลีเท่านั้นเลยค่ะ อันดับที่2นะคะก็คือศัลยกรรมดึงหน้าดึงหน้าเนี่ย เป็นศัลยกรรมที่แบบมีในทุกๆชาติในโลกเนาะทีนี้เราต้องมาดูว่าทำไมถึงเลือกทำที่นี่ 1 แผลจะต้องปีนขอบหูหน้าจริงๆอันดับที่ 2 ก็คือต้องไม่ตัดหนังเยอะจนเกินไป หรือตัดหนังให้น้อยที่สุดเพื่อไม่ให้แผลมันโดนดึงจะได้ไม่เป็นคีรอยด์นะคะอันดับที่ 3 คือเย็บกระชับกล้ามเนื้อชั้น SMAS ได้จริงๆ ตรงเนี้ยค่ะ ที่เป็นเส้นประสาทหรือเป็นอะไรสักอย่างที่อยู่ตรงกลาง ทีนี้การเลาะเนี่ยมันจะมีคุณหมอบางคนที่เลาะมาถึงแค่ตรงจุดเนี้ยกับบางคนที่เลาะเข้ามาถึงจนถึงตรงนี้เลย มันจะทำให้แบบกระชับได้เยอะกว่า ก็จะมีทั้งการเลาะแล้วก็มีทั้งการเย็บด้วยในของชั้น SMAS ดังนั้นคำว่าชั้น SMAS มันเป็นชั้นกล้ามเนื้อใครๆก็พูดได้ว่าฉันดึงหน้าถึงชั้น SMAS ถึงเนี่ยทำยังไงก่อน เอาอย่างนี้การผ่าตัดทุกอย่างขึ้นอยู่กับฝีมือแพทย์ไม่ต่างกับการผ่าคลอด ทุกคนก็บอกได้หมดว่าฉันผ่าคลอดได้แน่นอนทุกคนนำเด็กออกมาจากท้องแม่ได้ แต่ว่าเทคนิคในการผ่านั้นทำให้สภาพของแม่และแผลของแม่แตกต่างกันเยอะมากหลังจากผ่าตัดบางคนผ่าท้องคลอดแล้วก็คือเจ็บแผลไปเป็นปี อันนี้คุณแม่ทุกคนรู้ดีฟังเอแล้วก็จะเข้าใจที่เอพูดเลยทั้งที่ทุกคนก็บอกว่าทุกคนผ่าท้องคลอดได้เหมือนเหมือนกันถูกไหมต้องผ่าชั้นเท่า ๆกันกว่าจะนำเด็กออกมาได้ การดึงหน้าก็เหมือนกันค่ะ คุณหมอกรีดเข้าไปแล้วเนี่ยวิธีการหรือว่ากระบวนการเนี่ยขึ้นอยู่กับฝีมือคุณหมอของคุณหมอคนนั้นเป็นหลักแล้วจอนต้องไม่หาย หน้าต้องไม่เหมือนใส่หน้ากากไม่เหมือนหน้าตกใจเหมือนเราเห็นผีตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ ดังนั้นการดึงหน้าที่ประเทศเกาหลีสำหรับโรงพยาบาลที่คุณหมอเก่ง แล้วก็เป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องการดึงหน้าจริงๆ ผลของการดึงหน้าจะดีมากแล้วก็เป็นธรรมชาติมาก แล้วแผลก็จะแทบไม่เห็นเลยแล้วก็จะดูไม่ออกนะคะว่าทำศัลยกรรมดึงหน้ามาถึงเหมือนกับว่าเราเนี่ยอายุน้อยกว่าอายุจริงเป็น 10-20 ปีเลยนะคะ อันดับที่3นะคะก็คือชั้นตา ชั้นตาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีคุณหมอที่ประเทศอื่นอยากจะมาเรียนที่เกาหลีเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าเกาหลีจริงๆแล้ว normal เขาเนี่ยทำชั้นตาเล็กของผู้ชายก็คือเป็นชั้นตาหลบในเลยของผู้หญิงก็คือเป็นชั้นตาเล็กแล้วก็เป็นธรรมชาตินะคะ ส่วนความโตของตาก็ขึ้นอยู่กับที่เราชอบ ผู้หญิงเกาหลีจะชอบความตาโตน้อยกว่าผู้หญิงไทยนะคะ ผู้หญิงไทยมักจะ request ขอตาโตสุดยาวสุดของผู้หญิงเกาหลีก็คือจะโตในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้มีความกรุบกริบกรุบกริบอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันดับที่ 4 ก็คือการฉีดไขมัน ฉีดไขมันเนี่ยแนะนำก่อนว่าต้องเป็นบางโรงพยาบาลนะคะ ฉีดไขมันให้เป็นธรรมชาติไม่เป็นปลาทอง คือมันจะเยอะเกินไปก็ไม่ได้ทุกคนมันจะน้อยเกินไปมันก็เหมือนเราไม่ได้ฉีดเลยนะคะนั่นคือต้องมีเทคนิคหนึ่งก็คือฉีดให้ไขมันเนี่ยเป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดนะคะอยู่ติดทนนานแล้วก็ทรงสวยการฉีดไขมันนะขึ้นอยู่กับรสนิยมของคุณหมอที่ฉีดเลยนะคะเหมือนกับการปั้นดินน้ำมันเลยอะพอเขาปั้นได้สวยใช่ไหมทรงหน้าของเราก็จะสวยต้องฉีดให้ติดทนนานที่สุดทรงหน้าสวยที่สุดแล้วก็ไม่โป๊ะไม่แปลกไม่เป็นปลาทองอย่าฉีดเป็นปลาทองหัววุ้นเด็ดขาดนะคะทุกคนเราเดินนะคะเราไม่ได้ว่ายน้ำโอเคอันสุดท้ายนะคะก็คือการดูดไขมันนั่นเองการดูดไขมันนะพังแล้วพังเลยมันไม่ใช่ง่ายๆทุกคนทุกคนจะชอบคิดว่าแบบดูดไขมันที่ประเทศไหนหรือที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ไม่จริงเลยค่ะการดูดไขมันเนี่ยมันทำให้เป็นคลื่นเป็นไตได้ในกรณีที่คุณหมอไม่เก่งถ้าเป็นคลื่นจากการแบบเซลลูไลท์ที่เรามีอยู่แล้วมันจะไม่หายจากการดูดไขมันนะทุกคนแต่ว่าต้องไม่เกิดคลื่นใหม่เลยจากการดูดไขมันความเจ็บช้ำความระบมการออกของเลือดอะไรเงี้ยแตกต่างกันมากถ้าเลือดออกเยอะระหว่างการผ่าตัดก็จะทำให้เกิดเป็นพังผืดแข็งแล้วก็เป็นไตนะคะดังนั้นการดูดไขมันจะต้องดูดให้เกลี้ยงนะคะแต่ว่าเมื่อเราหายแล้วยุบบวมแล้วผิวก็จะต้องนุ่มปกติไม่แข็งไม่เป็นคลื่นไม่เป็นไตแต่ว่าได้ทรงขาเล็กๆสวยๆเลยซึ่งก็การปั้น body ของที่ประเทศนี้เนี่ยมีหลายๆโรงพยาบาลที่เก่งเรื่องการดูดไขมันแล้วก็ดูดออกมาแล้วเป๊ะปังจริงๆค่ะดังนั้นถ้าเกิดใครอยากทำศัลยกรรม5อย่างนี้นะคะประเทศเกาหลีเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เรียกว่าเป็นตัวเลือก แนวหน้าเลยค่ะ